Thanking and apologizing ในการทำงานนะคะ การกล่าวคำขอบคุณแล้วก็ขอโทษเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้สำนวนนะคะ ในการขอบคุณเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะ ที่มากกว่าคำว่า thank you very much รวมถึงสำนวนการขอโทษแบบ professional ด้วยค่ะ เริ่มกันที่การกล่าวคำขอบคุณเลยนะคะ หลายๆคนก็คงจะชินกับสำนวน thank you very much เวลาออกเสียงนะคะ ตัว V เนี่ยคือต้องกัดปากด้วยนะคะ very much นะคะ thank you very much นะคะ อันนี้ก็คือใช้ในสถานการณ์ปกติทั่วไปนะคะ thank you very much indeed อันนี้ถ้าเกิดว่าอยากขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ เราอาจจะเพิ่มคำว่า indeed ลงไปด้วยนะคะ thank you very much indeed นะคะ ในกรณีที่เราต้องการพูดแบบไม่เป็นทางการนะคะ เช่นขอบคุณเพื่อนร่วมงานนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า thanks thanks อย่าลืมออกเสียงตัว s ด้วยนะคะ เวลาที่เราต้องการขอบคุณใครแบบยาวสักหน่อยนะคะ เช่นเราอยากจะพูดว่าขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือนะคะ เราสามารถใช้สำนวนว่า thank you so much for everything you have done for me. I really appreciate that. สำนวน I really appreciate that ก็คือฉันตื้นตันมากเลยนะคะ ฉันรู้สึกขอบคุณมากเลยนะคะ หรือว่าซาบซึ้งมากนะคะ ประมาณนั้นนะคะ I really appreciate that เวลาที่มีใครทำอะไรให้เรานะคะ เราก็บอกว่า thank you very much I really appreciate that นะคะ นอกจากจะพูดว่า thank you very much แล้วนะคะ เราสามารถใช้สำนวนนี้ก็ได้นะคะ thank you for your help ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะคะ thank you for your help หรือจะใช้อีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ thank you for helping me Thank you for helping me ขึ้นอยู่กับว่าสำนวนไหนนะคะ เราถนัดมากกว่ากันนะคะ เวลาที่มีคนมาขอบคุณเรานะคะ การตอบนะคะ หรือว่า response เนี่ยก็สำคัญเช่นกันนะคะ สมมติว่ามีคนมาบอกว่าขอบคุณมากเลยนะ thank you very much คำตอบของเราเนี่ยที่เคยเรียนกันมาตอนสมัยเด็กๆ ก็คงจะไม่พ้นคำว่า you're welcome นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มันสามารถที่จะมีหลายคำมากกว่า you're welcome นะคะ ไม่ว่าจะเป็น my pleasure แต่การออกเสียง pleasure นะคะ เป็นเสียงก้องนะคะ pleasure อย่างนี้นะคะ my pleasure หรือว่าอยากจะพูดแบบเต็มๆนะคะ ก็คือ it's my pleasure นะคะ ก็คือยินดีเลยค่ะนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะบอกว่าอุ๊ยไม่ต้องพูดหรอกเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า don't mention it หรือว่า not at all Don't mention it, not at all นะคะ อันนี้จะมีการลิงก์เสียงด้วย not not at all นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะบอกว่าเวลาที่มีเพื่อนร่วมงานมาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะบอกว่า อุ๊ย ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เราก็จะใช้สำนวนว่า no worries หรือว่า no problem ก็ได้นะคะ หรือเราอยากจะบอกว่า อุ๊ย เรื่องแค่นี้เองนะคะ เราก็จะใช้สำนวนว่า it's nothing ก็ได้นะคะ it's nothing นะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็ต้องนึกถึงคำว่า you're welcome นั่นเองนะคะ you're welcome ก็คือยินดีช่วยเหลือนะคะ หรือว่าเราอาจจะบอกว่า อืม จริงๆเราเนี่ยตั้งใจช่วยอยู่แล้วนะคะ เราก็ใช้สำนวนว่า it's okay, I'm willing to help นะคะ หรือว่าง่ายๆสั้นๆก็คือมีคนมาขอบคุณ thank you very much เราอาจจะพูดสั้นๆง่ายๆว่า that's okay ก็ได้นะคะ หรือว่า that's alright ก็ได้ค่ะ that's okay, that's alright นะคะ ก็เป็นการตอบเวลาที่มีคนมาขอบคุณเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่มีเพื่อนร่วมงานมาขอบคุณเราหรือว่าลูกค้านะคะ เราก็อาจจะใช้สำนวนง่ายๆว่า I'm happy to help หรือว่า we are happy to help ก็ได้นะคะ ในกรณีที่ทำงานกันเป็นทีมนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนคำว่า I นะคะ เป็นคำว่า we ได้นะคะ We are happy to help แต่ถ้าคนเดียวก็คือ I am happy to help นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนบอกว่า อุ๊ย ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยเรา เราก็อาจจะบอกว่าดีใจมากเหมือนกันนะคะ ที่เราได้ช่วย ก็จะใช้สำนวนว่า I am glad that I can help you นะคะ หรือว่า I am glad that I can help ก็ได้นะคะ หรือเราอาจจะบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนนะคะช่วยเรามาหลายอย่างแล้ว และครั้งนี้เราลุกช่วยเพื่อนนะคะ แล้วเราบอกว่าเพื่อนขอบคุณเรานะคะ แล้วเราก็บอกว่า โอ้ อันนี้คือเล็กน้อยมาก จริงๆเราอยากจะทำให้มากกว่านี้นะคะ เราก็สามารถใช้สำนวนว่า it was the least I could do. Least คือแปลว่าน้อยที่สุด อันเนี้ยคือน้อยมากเลยนะที่ฉันทำให้นะคะ It was the least I could do. นอกจากนี้นะคะ เราอาจจะบอกเพื่อนว่า โอ๊ย นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะคะ Don't worry, it's nothing. Nothing คือหมายถึงไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เรียกว่าไม่ต้องนับเป็นบุญคุณก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราขอบคุณแล้วนะคะ ตอบรับคำขอบคุณแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ก็คือการขอโทษนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขอโทษเพื่อนร่วมงาน หรือว่าขอโทษลูกค้านะคะ Apologizing ก็คือการขอโทษ เวลาเราขอโทษเนี่ย ที่ผ่านมาเราคงจะชินกับสำนวน I am sorry ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ มีเยอะกว่านี้มากเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ ขอโทษมากๆเลยนะคะ เราก็จะใช้สำนวนว่า I am very sorry about this นะคะ I am very sorry about this. Sorry about นะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวข้อที่เราต้องการ ถ้าคิดไม่ออกก็แค่ใช้คำว่า this นะคะ I'm very sorry about this หรือว่า ขอโทษมากๆนะคะ นอกจากใช้คำว่า very แล้วเนี่ย เรายังใช้คำว่า terribly ได้ด้วยนะคะ I'm terribly sorry for what happened. For what happened ก็คือขอโทษด้วยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ I'm terribly sorry for what happened. ต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราอยากจะขอโทษนะคะ อย่างกรณีที่ทำงานเป็นทีมเนี่ย เราอาจจะใช้สำนวนว่า We are very sorry. It is unfortunate that things turn out this way นะคะ ก็คือโชคไม่ดีเลยที่แบบเอ่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะ It is unfortunate that things turn out this way. เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสำนวนการขอบคุณนะคะ การตอบคำขอบคุณและขอโทษนะคะ เลือกใช้ให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ แล้วจะทำให้การสื่อสารภาษาอังกฤษในที่ทำงานของเราเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงหัวข้อ Thanking and Apologizing กันนะคะ Thank you very much. Thank you very much indeed. Thanks. Thank you so much for everything you have done for me. I really appreciate that. Thank you very much for your support. We truly appreciate your business and look forward to serving you again. It's my pleasure. It's okay, I'm willing to help. You're welcome. You're very welcome. I'm happy to help. I'm very sorry about this.